สวัสดีครับ ควานตู้เย็นมาหลายวันเจอมะเขือจานนะ ลูกเขียวลายๆเนี่ย อยู่ลูกเดียวเนี่ย ลูกใหญ่เลยเนี่ย เอามาผัดซะดีไหม เลยหั่นดู หั่นหั่นหั่นไป โอ้ย มันเยอะเนอะนะครับ เอาหมูหน่อย หมูสับหน่อย ทุบกระเทียมหน่อย แล้วก็ซอยพริกสดนะ พริกอ่อนนั่นแหละนะครับ เป็นเส้นยาวๆเข้านะ เก็บใบโหระพาหน้าบ้าน เอาผัด มากินแล้วสุดท้ายก็อร่อยดีเหมือนกันเนาะ ดีกว่าเน่าทิ้งนะ ผัดมะเขือจานกับหมูสับใส่พริกอ่อนซอยใบโหระพานะครับ นี่ปรุงรสก็สามอย่างนี่แหละ ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ซอสน้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลทรายช้อนเล็กๆนะฮะ นิดเดียวนะครับ ผัดนานหน่อย ใส่น้ำไปโจกเลยนะครับ ให้อ่อนๆนะ ฟันไม่ค่อยจะมีเคี้ยว ชีวิตวันหนึ่งอยู่แต่ในครัวนะครับ หาเมนูที่ทำกินอร่อยอร่อย แล้วก็มีประโยชน์ เหมาะสำหรับผู้สูงวัยหน่อยนะครับ ก็นี่วันนี้ก็หนาวอีกอะนะครับ 14 องศาเช่นเดิมนะครับ แต่ก็เบากว่าทุกวันนะ แป๊บเดียวก็ขึ้น 15 นะ พอดวงอาทิตย์ขึ้นมาปุ๊บก็เหลือ 16 เนี่ย ตอนนี้ยังหนาวอยู่เลยนะ ใส่เสื้อแค่สามชั้นเอง <laughs> เสื้อยืดข้างในตัวหนึ่ง ทับด้วยเสื้อปั่นจักรยานแขนยาวเนี่ย กลับมาถึงบ้าน โอ้ หนาวอีกแฮะ เอาเสื้อแจ็คเก็ตคลุมสีเหลืองเนี่ยมาใส่อีกทีหนึ่ง โอ้ สบายเลยครับ ใส่ถุงลูกเสือยาวนะ ถึงหัวเข่านะ เนี่ยอุ่นหน่อยนะครับ นี่ฤดูหนาวก็ต้องอย่างนี้แหละนะครับ อยู่ในครัวนี่มา 10 โมงแล้วเนี่ยนะครับ เริ่มหิวแล้วนะ ที่นี่ทำกินจะทำมื้อหนักๆก็แค่มื้อเดียวนะ ประมาณสัก 10 โมงครึ่งก็กินแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่กินอีกแล้วนะครับ ก็มีผลไม้มีผักนะอยู่ในตู้เย็นนะฮะ ก็ กินผักไปสลัดผักไปนะปลาถ้ามีก็ทอดบ้างก็ดี นะครับ โอเค นะฮะเดี๋ยวเตรียมข้าวสวยได้ร้อนๆอ่อนๆสัก จานหนึ่ง นะฮะจานเดียวพอแล้ว นั่งไกลๆหม้อข้าวหน่อย นะครับนี่มีแมวมาคอยด้อมๆมองๆจะลักของกิน ตักใส่จานเลยครับเนี่ยแค่นี้แหละอิ่มอร่อยเยอะด้วยนะฮะสวัสดีครับ